อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่อยู่กับผม MAS เกมเมอร์ทีวีนะครับ นี่เราก็จะมา แจกเซิร์ฟพอยแบงก์กันนะครับ ก็เป็นตามนี้ครับ O R P E จุด D D N S S จุด N E T เหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปก็เป็นพอร์ต หนึ่งเก้าหนึ่งสามสี่นะครับผม name O R O R P E P B E D N S นะครับ โอเค นี่นะครับผม ก็นะฮะ ครั้งหนึ่ง ก็จะมาสอนสมัครรหัสกันด้วยนะ ก็ตั้งชื่อดีๆ เอ็ม เอส ก็ได้นะครับผม สอนสมัครรหัสสดๆเลยนะ แจกรหัสนี้เลยนะครับผม มีคนถามครับผม นะ R E G I S T E R นะ ก็อะไรก็ได้ครับก็เป็น K K U N G ก็ได้นะ อันนี้ได้ละ สั้นเกินก็ นะก็ได้เลยนะเซิร์ฟ PB สมัครง่ายๆครับผม ข้อนี้นะ อันนี้จะเป็นระเบิดนะบล็อกสลาม นี่เขากดไปเกินเท่านั้นนะ นะอันนี้นะ คนที่ผสมเนี่ยผ่านไปเลยครับ ต่อไปนะมาสอนสมัครอีกเซิร์ฟนึงก็มีคนถามมานะว่าสมัครแล้วเดินไม่ได้นะ ก็นี่เนาะ โอเลนนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเซิร์ฟนี้เราเคย อ้าว เดี๋ยวจะมาสอนสมัครคลิปหน้าครับ ทำนี้ใครชอบกดไลค์ชอบมาสอบผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ